สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ เจอกันทางช่องหนึ่งหกแปดเก้าห้าตัวเลขพารวยนะครับ ก็ตามสัญญานะครับคลิปนี้จะ นำ สูตรวิเคราะห์สามตัวบนมาให้นะครับก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปใดๆทั้งสิ้น นะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุน ให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครติดตามไลค์แชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับทั้งหมดทั้งมวล นะครับ สูตรที่จะนำมาสรุปแอดจะคัดสรรสูตรเดียวที่เดินยาวๆนะครับมา ให้วิเคราะห์กันนะครับ ส่วนใครชอบ คลิปชอบสูตรที่ผ่านมาก็ ดูย้อนหลังนำไปใช้ได้นะครับแต่ว่าแอดจะใช้สูตร นี้สูตรเดียวนะครับ นะครับเพราะว่าเห็นว่า ตัวเลข เดินค่อนข้างยาวที่สุดนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับใช้สูตรเดียวนะ สูตรหลักร้อยเดินแล้วยี่สิบแปดงวดฮะงวดนี้งวดที่ยี่สิบเก้าจะเดินต่อไหมตัวเลขก็ค่อนข้างจะหลายตัวนะ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หกเนี่ย หกตัวนะครับหลักร้อยจะมาให้เห็นไหมนะครับวิเคราะห์ดูนะครับใครชอบก็นำไปใช้ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลัก สิบบน บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะบวกสองคงที่ก็ได้เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ ยี่สิบเก้างวดนี้จะเดินต่อไหม เรามาดูหลักสิบนะหลักสิบเดินยี่สิบห้างวด งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบหกตัวเลขก็น้อยอยู่น้อยกว่าหลักร้อยนะ ห้าตัวนะครับ ก็หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองสองครั้ง บวกหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่นะได้เก้า ศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะครับอันนี้คือหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เดินแล้วสามสิบเจ็ดงวดนะเดินแล้วสามสิบเจ็ดงวดก็ลองดูนะครับ วิธีการคำนวณนี่ลองย้อนหลังไปดู ซิว่าจะเข้าจริงไหม หลักพันสองครั้งหลักสิบบน หนึ่งครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะครับก็ได้เก้า สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตัวเลข ก็ ค่อนข้าง เยอะเหมือนกันหกตัวนะครับ สูตรนี้ถ้านำไปเทียบ ที่แอดเคยเทียบมันจะชนที่เลขแปด ถ้าส่วนใหญ่หลายๆสูตรนะแต่ว่ามันมันบางทีมันก็ ชนเยอะก็ไม่มาก็ได้นะครับทีนี้แอดก็เลย คิดว่าน่าจะนำสักสาม สูตรเดียวมาเทียบนะครับวัดดวงกันไปเลยแล้วก็ใช้แต้มสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนมาเทียบตัดเอา นะครับวิธีนี้จะปังหรือไม่ก็รอติดตามกันดูนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแอดจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ได้ ติดตามกัน มาดูจับ คู่ชุดไว้นะครับเก้า เก้า เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ยันศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ไล่ประมาณนี้ก็ได้ หก ห้า สามสิบ นะครับสามสิบชุดตรงๆนะครับ อันนี้คือสามสิบชุดตรงนะครับ จะมาหรือไม่นะครับสามสิบชุดตรงๆ ทีนี้ สามสิบชุดตรงนี้นะครับ แอดจะใช้ สูตร นี้ สูตรแต้ม สองตัวบนเทียบชนนะครับ เดินแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสี่งวดนะสองสูตรนี้แต่ละสูตรแต่ตัวเลขก็แต้ม เจ็ดอ่ามีอยู่เจ็ดตัวเลขนะครับ หมายว่าเจ็ดแต้มนั่นแหละ อ่าเทียบชนสองสูตรก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต้มนะครับ อ่าห้าตัวเลขนะครับ อ่าก็จะมีแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มแปดนะครับ อ่าก็คัด คัดวงให้แล้วนะครับสำหรับแต้มที่เข้าแต้ม อันที่เข้าแต้มก็คือเก้าเก้าแต้มแปด เก้าห้า แต้มสี่นะครับเก้าหกนี้แต้มห้านะครับเก้าเจ็ด เก้าแปดแต้มเจ็ดนะครับศูนย์สามก็แต้มสาม ศูนย์ห้าแต้มห้า ศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ด ศูนย์แปดแต้มแปดนะครับแล้วก็สามห้าแต้มแปด สี่เก้าแต้มสาม สี่สามแต้มเจ็ด นะครับ อ่าแล้วก็ เจ็ดหกแต้มสาม เจ็ดเจ็ดแต้มสี่แล้วก็เจ็ดแปดแต้มห้านะ ใครไม่คิดอะไรมากก็ ลองพิจารณาที่แอดวงไว้ให้ แล้วก็ที่แต้มสีนะครับเน้นเป็นพิเศษคือแต้มสี อันนี้พิเศษสุด มาจาก คลิปที่แล้วต่อเนื่องนะ แต่ว่าที่เพิ่มมานี่ก็คือเนี่ยที่วงนี้ก็ ก็อ่อนไปนะแต่ที่ ที่เน้นขึ้นมาก็คือแต้มสีเขียวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดนี้ แต่ที่แต้มสีสีส้มเนี่ย คือเด่นที่สุด ก็หมายความว่า สูตรสิบหน่วยบนของเรา ย้อนหลังไปดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับใคร จำได้ นะ คลิปก่อนนี้ติดกันเนี่ยนะครับ คงจะจำกันได้นะครับเทียบชนให้แล้วก็ชนอยู่ที่ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์แล้วก็ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์เนาะ สักครู่ บางทีก็ว่างก็ลืมเนาะ นี่เห็นไหม คลิปก่อนหน้านี้ที่เทียบชนสองตัวบน ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับ ทีนี้ เมื่อมาดูในสูตรเนี้ยไม่มีสี่ศูนย์ศูนย์สี่ มีแต่ศูนย์ สามนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย ตัดสินใจก็คือ เมื่อเมื่อชนเด่นสิบหน่วยบนก็เราก็ต้องนำมา ก็ยังดีที่ยังชนให้เห็นนะ ทีนี้ก็นำชุดเดียวเลยเพราะว่าชนชุดเดียว พวกนี้ใครจะนำไปใช้ใช้สามตัวบนที่แอดเคย แนะนำกันไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้ก็ลองพิจารณาดูนะเจ็ดแปดก็น่าสนใจ นี่ นะครับเดี๋ยวจะ เอา เอาเอา เด่นบนมาเทียบอีกทีนึงว่าถ้ามาตัวนี้จะพลาดสักกี่สูตรนะถึงไม่มาก็ อีกเรื่องหนึ่งนะ ทีนี้ มาดู ให้ จบนะครับก็คือ ทีละสเต็ปเนาะ ใช้หลักร้อย มา มานะครับหลักร้อยมีเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ แล้วก็มาเทียบชนสูตรสามแต้มสามตัวบนนะ สูตรแต้มสามตัวบน ก็เดินยาวๆเหมือนกันนะครับ เดินยาวเหมือนกัน สูตรแต้มสามตัวบน แต้มรวมนะสามตัวบน เนี่ย ทั้งสองสูตรชนที่แต้มหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้านะครับสองสูตรเนี่ย เพราะฉะนั้น จับสามตัวบนเนี่ย ก็จะได้เก้าศูนย์สามนะครับหลักร้อยคือเก้า สองศูนย์สาม สามศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม หกศูนย์สาม นะครับ ที่ที่ชนแต้มนะครับจะมีอยู่แค่ สามชุดนะครับ คือชุดนี้ แต้มสองแต้มรวมสามตัวบนแต้มสอง อันนี้แต้มเจ็ดแต้มรวมสามตัวบนแต้มเจ็ดอันนี้แต้มเก้านะครับ ส่วนชุดนี้ ไม่ชนแต้มสามตัวบนนะครับชุดนี้ก็ไม่ชนแต้ม แต่ว่าแอดเห็นว่า ตัวเลขมัน มันชนหลักร้อยนะครับเลขสอง มีสูตรชนหลักร้อยเลขสองเพราะฉะนั้นก็เลยนำเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งนะครับบางทีแล้วแต้มอาจจะพลาด นะครับก็เลย คัดเด่นมาให้อีกชุดหนึ่งเท่ากับมีแค่สี่ชุดที่เด่นถ้าใครชอบเลขหามก็ห้าชุดก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับ ถือว่าอ่อนๆไปก็ได้นะครับแต่อย่าทิ้งนะครับ ทีนี้ก็ไปหาลอตเตอรี่กันเก้าศูนย์สามนะเก้าศูนย์สามน่าจะมีนะครับเลขเลขไม่สวยนะ เลขไม่สวยคนไม่ค่อยชอบนะครับน่าจะมีลอตเตอรี่อยู่นะครับ คิดว่าหาได้แน่นอนเก้าศูนย์สามเนี่ยนะ แต่ทีนี้หรือสองศูนย์สามเนี่ยสี่ศูนย์สาม หกศูนย์สามเนี่ยนะนะเจอลอตเตอรี่หลักร้อยเป็นสี่เป็นหกเป็นสองเป็นเก้าเนี่ย จัดได้เลยนะครับมีโอกาสลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับทีนี้ก็ เน้นที่สุดก็คือเน้น วี ไอ พี ให้นะเก้าศูนย์สาม สิบหกธันวา หกสี่นะครับ จะต้อนรับปีใหม่นะร่ำรวยกันทุกคนไหมลองพิจารณากันดูนะครับอันนี้ว่าไว้ตามสูตรนะครับ เด่นที่สุดก็คือเก้าศูนย์สามนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งจะ มอบโชคให้กับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามกัน ขอให้รวยๆปังๆคลิปหน้า มา สรุปสองตัวล่างกันนะครับเด่นๆนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ